ควานเจียวนะครับ เจอคุณตาเข้าไปนะครับ เหงื่อตกเลยฮะ
เป็นคน
ทำไมคุณตาขยันจังเลยครับ
พ่อเกิดมาคำว่าขี้เกียจไม่เคยมีในตัว
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม
อย่านอนตื่นสายอย่าอายวิชา
ผมเป็นช้างนะครับไม่ใช่ทหาร สวัสดีครับ ตอนนี้คุณตากำลัง ทำอะไรครับ
จะเคลียร์ดินช้า
โอ้โหคุณตาขยันมากเลยอะครับ ไม่มีใครขยันเกินคุณตาแล้ว ครับตื่นเช้ามาแกก็มาดูช้างของแกนะ ทิ้ง สีภรรยาให้ดู ควาย
เรื่องปกติ
ฮะ
เป็นเรื่องปกติ
โอ้ ตอนนี้เราจะฝังเสาครับ ฝังเสาตรงนี้นะครับปึ๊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 บขึ้นไปนะ
เราแล้วเราก็ ช้างให้เดินเล่นเลย สบายสบาย
ให้ปล่อยให้เล่นเลยใช่ไหมคุณตา ต้องให้สวัสดิการช้างด้วยนะ ตาม ยุคใหม่ใช่ไหม
ครับ เรามีความสุขมากๆ
แต่ก่อนคุณตาเลี้ยงนี่ ช้างก็มีความสุขเหมือนกันแต่ว่า
สุขคนละสุข
เราไปปล่อยใน
ทุ่งนา
ทุ่งนา
ในทามป่าบุง
ในทามก็คือ
ป่าบุง
ที่มันติดแม่น้ำนะ
แม่น้ำเราก็ปล่อยไปช้างก็หากินตามธรรมชาติของช้าง เย้
นี่ชื่น
อะไรวะ
โยนั่นโยนี่มาใส่
ไม่มีคนพูดด้วยบอกง่าย
มีคนพูดด้วยนะ
ให้เป็นยังไงล่ะฮะเป็นมาแต่นานเลยเนี่ยอยากได้เอนตาซินนะ
นี่
ใช่
บัวบานถึงกับเหนื่อยเลยเดินเล่น ไม่ค่อยคึกขนองเท่าไหร่
ถึงบ้านใครวะ
ถึงผุนแล้วเอาไปปล่อยในสระน้ำ เอาไป
โรยนี่ โรยทำเป็นแท่นี่นะโรยโรย โรยทางแล้วทางนี้
โอ้
ทางนี้เออทางนี้
ครับ ควานเจียวนะครับเจอคุณตาเข้าไปนะครับ เหงื่อตกเลยฮะ
เป็นคนขยัน ขนาดคนที่ไม่เคยทำยังทำเป็นหมดเลย
โอ้วันนี้มี FC นะครับส่ง ซองจดหมายมาให้ควานเจียวด้วยนะครับเดี๋ยวให้ควานเจียวไปเปิดดู
มีอะไรมีไม่งอด
บอกว่าเป็น ส่งมาให้เป็น ให้เลี้ยงบัวบานดีๆนะครับ
เรื่องไม่มีเรื่องตรงนี้ยุ่ง
<laughs> บอกว่า ให้บัวบาน กินหญ้าบ่อยๆเขาบอกงี้นะฮะ แม่ๆนะแม่ๆเขาฝากมานะ และอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่า ให้พ่อเสือไปซื้อกล้วยซื้อเมลอนให้บัวกินหน่อย ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเลยว่าบัวกินเมลอน นะครับ ก็คือเราตัดมาที่ อธิบายว่าจากเมลอนผมซื้อเป็นกล้วยแทนครับเพราะว่า กล้วยนะอยู่ได้นานกว่าแล้วก็ ถูกกว่านะครับ ไม่มีอดนะครับช้างบ้านนี้ ก็เปลี่ยนเป็นสับปะรดบ้าง นะครับแต่ก็ให้กินห่างๆนานๆที ก็ต้องขอขอบคุณ แฟนคลับด้วยนะครับแทนน้องเจียวนะที่ คือถ้า บัวบานนี่ดูไปแล้วถ้าคนเลี้ยงดีกับเขาครับ คนทุกคนดีกับเขานะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ ผมมองแบบผมมองอย่างนี้นะ ผมมองว่าสมมติว่าผมเป็นคนดูผมรักบัวบานนะครับเห็น คนเลี้ยงดีกับบัวบานเห็นคุณตาดีกับบัวบานนะทั้งที่เราไม่ใช่เจ้าของนะเราก็ดีใจละ
บัวบานเขาก็เป็นคน ขยัน เขาที่เขาเคยอยู่แล้วไม่เคยขยันขนาดนี้ อยู่โรงพยาบาลก็อยากขยันอยากทำ มีความสุขมาก แฟนคลับ ก็มาเยอะด้วย มีความสุข วันนั้น
บัว
อย่าเล่นเลย
ดูซึมๆนะครับเจอระยะทางเข้าไปดูซึมๆเลยครับ เอ๊ะ
อย่าเล่นตลก
มันจะเหยียบโดน พื้นเท้าตัวเองครับ เดี๋ยวคุณตาเดี๋ยวเอาไม้กวาดให้ นี่หางบัวนี่อู้เอามาประมูลก่อนเห็นแล้วนี่เส้นหนึ่งนี่ ดู ควานเขาก็ ดูคุณตานะครับ เนี่ยมา ยกงาใส่เราอยู่ ถอยตามลง ทำไมคุณตาขยันจังเลยครับ
พ่อเกิดมาคำว่าขี้เกียจไม่เคยมีในตัว
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม
ไม่เคยมี พ่อยังไง
ให้ลูกให้หลานไปหมดแล้วใช่ไหมครับ
พ่อบอกว่าขี้เกียจพ่อก็ไม่เคยรู้ว่าขี้เกียจเป็นยังไงพ่อสอนมันอย่างนี้เราก็เลยจำคำพ่อพูดว่า ไม่เคยรู้ว่าขี้เกียจเป็นยังไงวะ ถ้าไม่ไปก็คือไม่ไป
อ๋อ
อยู่ก็ไม่อยู่แต่ขี้เกียจไม่เคยมีเลยวะ
ไม่ทำคือไม่ทำใช่ไหม
ทำก็คือไม่
โอ้เหมือนหลานเลยครับ ไม่ทำก็คือไม่ทำเลย
ทำก็คือไม่ได้ทำ ไม่ได้ไปมีธุระ แต่คำว่าขี้เกียจไม่เคยมี
อืม
ไปใช้ไปไหนกลางคืนก็ไป
อืม
ไป มันเป็นมาตั้งแต่สมัยพ่อฝึกให้ ตี 5ให้ลุกเลยไม่ให้นอน
อ๋อ
ตี 5ให้ ถึงสนามแล้ว เหมือนทหารเขาน่ะตี 3ตี 4ตี 5เขา ก็เรียบร้อยอยู่ในสนาม
อืม
พ่อก็ฝึกอย่างนั้น
อื้อฮือ
ฝึกแบบทหาร ฝึกอย่านอนตื่นสายอย่าอายวิชา
ผมเป็นช้างนะครับไม่ใช่ทหาร
จะอยู่ที่ไหนก็เหมือนกัน ต้องทำอย่างนี้ ถ้าเราทำไม่ได้จริงๆไปไม่รอดจริงก็เรื่องหนึ่ง คือมันสุดวิสัย ถ้าพอทำได้ทำ
อื้อฮือ สุดยอด
ตาม ตัวเองด้วยฝึกลูกฝึกหลานด้วยอย่างนั้นละ ตอนเหมือน คนหนุ่มทุกวัน
อืม
หนุ่มแต่ก่อนตำข้าวเป็นด้วย
อืม
ตำข้าวหุงข้าวอะไรนะเป็นหมด
อืม
ดังฟืนดังไฟหาบฟืนแบกฟืน
อืม
ไปเลี้ยงควายเลี้ยงช้างก็กลับมา
สุดยอด
ต้องมีฟืนมาด้วย
ที่แกแข็งแรงนี่ไม่ใช่อะไรนะ
สองโดนสามโดน
แก ทำงานก็เหมือนออกกำลังกายนะ
มาไว้หุงข้าวไว้ จุดไฟให้ช้างให้วัวควายกลางคืน
ทำงานนี่ก็
ไปเรามาด้วยกลับมาตัวเปล่า
เหมือนกับการออกกำลังกายนะ
ไปเด็ดผักก็เก็บผัก ไปเด็ดปลาก็เอาปลา อย่างนั้น อย่าไปขโมยของเขา อยากขอเอา อย่างนั้น เออติดปาก
เดี๋ยวลวดเอาลวด ไม่ไหว
ไหนหลุด
นั่นดิ เอาไว้นี่กันเลยแล้วทีนี้ ดูครับเหงื่อคุณตา ตกตุ๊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 กเลยครับ
ก็วันหนึ่งถ้าเหงื่อไม่ออกแสดงว่า วันนั้นบกพร่องไม่ได้ทำตัวให้บริหารร่างกายให้เหงื่อไหล
สุดยอด อือหือ
คือ
เดี๋ยวเอาไว้ข้างในกันเลยครับเดี๋ยวมากิน บอกเขาก็ได้ครับ
ทำทุกวัน อย่างน้อยก็เหงื่อออก
พี่
ตามเส้นขน
เขาสั่งกับหอยไว้เช้านี่เขามีแน่หอยอยู่
เพี้ยเนี่ยหอยนี
บ่
่
ไม่มาแล้วครับมัน มาหอด
ในตัว
ใช่พะโลงตุยฮะ
พันลงด้วย แล้วพอด้วย
พอด้วย ทำไมควบหลายตำแหน่งเลยครับ
เอาหมดทุกอย่าง
อืม
ตั้งแต่จากเรือรบ
อือ
เอาทุกอย่าง เนาะ ไม่มีชั้นไม่มีวรรณะ ไม่มีศักดิ์ศรีคือ เราเป็นคน มอบกายถวายชีวิตแก่งานแก่การทุกอย่างจะต้องรับทำได้ทุกอย่างที่
เดี๋ยว
บ้านเมืองเขาใช้ได้ทำได้หมด ไม่ได้เลือก ไม่ได้ถืออะไรเลย
บัวบานใจเลยครับ
ไม่มีชั้นวรรณะอะไรหรอกตา
บัวบานบอกว่าเหนื่อยครับ
ได้ทุกอย่างทุกประเภท
เหนื่อยใจกับคุณตามากเลย <laughs> เออชื่น ใจเย็นชื่นใจเย็น เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวควานเจียวทำ เสร็จแล้วนะ ก็จะเอาชื่นใจเข้ามา แล้วเจ๊ก็ผูกไว้ตรงนู้น ชื่นเดินวันหนึ่งกี่กิโลเนี่ย ชื่น อื้อหือ พ่อไม่มาอวนแล้วนะ เดินทั้งมือเลย โอ้โหคุณตา สุดยอดเลยครับ
โอ้เรื่องงานไม่ต้องพูดถึง
โอ้โห เรื่องงานไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ต้องพูดถึงเรื่องงานเราชำนาญการแล้ว ทำมาตั้งแต่เล็กแล้ว ฝึกอยู่ตัวแล้ว กินน้อยนอนน้อย
เขาไม่ให้นอนน้อยนะฮะ เดี๋ยวหัวใจวาย
ต้องนอน แล้วต้องลุก
นอนลุกอีก
ปรุงสังขาร ทุกครั้งอนิจจังอนัตตา
คุณตาปลงแล้วเหรอครับ
ปรุงทุกครั้งอนิจจังอนัตตา คนเกิดมายอมลำบากทุกชีวิตสัตว์ทุกประเภทต้องลำบากทั้งนั้นด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ต้องช่วยตัวเอง ต้อง
บานบอกเฮ้ย จมยังดูร้ายแฮะ
ขยันขันแข็งเพื่ออยู่รอดปลอดภัย
หันตูดให้เลยขี้เกียจ ฟังคุณตานะ ฟังจนหูยานละ
ถ้าเรา ไม่ทำมันไม่ได้สมัยนี้มันสมัย แย่งชิงหากินกัน ตัวรอด มัวแต่งอมืองอเท้าก็ เดี๋ยวจะไม่มีอยู่มีกิน ไม่มีใช้ ตอนบรรปลายชีวิต มันจะลำบาก ฉะนั้นลำบากตอนต้นแต่ตอนปลายมันสบายหมด มีอะไรรองรับหลายอย่าง นี่คือตา ตานี่มันเป็นอย่างนั้น
ตกใจตกใจพี่ควานเดินผ่านตกใจ
เพียงกับความเหนื่อยความหิว
สุดยอด
ทนทนทน
สุดยอด
เกิดมาไม่รู้จะความสนุก สนุกเป็นยังไงไม่รู้ไม่เคยแทงสนุกเกอร์สักที
นั่นไง นั่นไงครับ ก็เลยให้หลานไม่สนุกด้วยใช่ไหม
เห็นเขาสนุกก็ไปเล่นสนุกเกอร์ แทงสนุกเกอร์เขาสนุกเราไม่เคยสนุกไม่เคยแทง เห็นเขาได้ความสนุกเขาก็แทงสนุกเออ มันสนุก
แต่ว่า ให้คุณตาเขา จัดการไปครับ ผมจะไปตัดคลิปให้แฟนคลับดูนะฮะ สวัสดีครับ